สวัสดีครับ เอาวันนี้ผมจะพาคำนวณนะครับ หลักสูตรของ รัฐบาลไทยนะครับคำนวณรัฐบาลไทยนะครับ นะ สูตรนี้มาแปลกหน่อยนะครับจะนำเอาสถิติของปีหกเจ็ดนะครับแต่ละงวดนะครับ มาคำนวณ เพื่อหาตัวเลขที่จะออกนะครับในปีหกแปดนะเพื่อหาตัวเลขที่จะออกในปีหกแปดและปีหกเก้านะครับ มาดูกันนะครับมาดูกันว่าคิดยังไงนะ ดูสถิติก่อนนะครับของปีหกเจ็ดตั้งแต่งวดสิบหกกันยานะครับหกเจ็ดนะ เลขออกหกหกสองนะครับบนนะเลขบนนะออกหกหกสอง หนึ่งตุลาหกเจ็ดนะครับ ออก หกหกห้านะครับนะ ออกหกหกห้านะครับ สิบหกนะครับ ตุลาหกเจ็ดก็จะออกเก้าหกสองนะครับ หนึ่งพยหกเจ็ดออกศูนย์สี่สี่นะครับเอามาตั้งเลยนะนี่คือ เลขบนนะ นะ สิบหกพยหกเจ็ดสองสองหนึ่งนะครับนะเลขบนนะสามตัวบนนะ หนึ่งทคหกเจ็ดออกแปดสี่สามนะครับ นี่คือสถิตินะครับปีหกเจ็ดนะย้ำนะครับปีหกเจ็ดนะ แล้วก็สิบหกทคหกเจ็ดออกแปดหกสามนะครับนะเป็นเลขบนนะ สองมคหกแปดนะครับ นะ ออกสองศูนย์เก้านะครับนะออกสองศูนย์เก้านี่คือสถิติที่ผ่านมานะครับ นะของปีหกเจ็ดแล้วก็ ปีใหม่นี้นะครับก็จะเริ่มที่นี่สองมกรานะครับ โดยนะครับผมจะเอาเลข หลักหน่วยนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ผมวงไว้นะครับ เป็นเลขหลักหน่วยนะที่วงไว้นะครับนะ งวดนี้ก็วงไว้ที่เลขสองนะครับคือหลักหน่วยทุกงวดนะเอาหลักหน่วยนะครับมา มาเป็นการคิดคำนวณนะครับสูตรนี้ก็จะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับนะ โดยยกมานี้นะครับเอาเลขสองยกมานะครับเลขห้ายกมานะครับ เอามาวางตรงนี้เลยนะครับอืมสี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็สามยกมา สามแล้วก็เก้ายกมานะครับ นะผมจะยกเลข หลักหน่วยมานะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเลขคงที่นะครับตัวเลขสองตัวนี้คือเลขคงที่นะครับเลขคงที่คือเลขสองนะ ตัวนี้คือเลขคงที่นะครับ คือเลขสองนะครับ นะ นำเลขสองคงที่มาบวก เลขหลักหน่วยนะครับ ในงวดนั้นๆนะครับก็จะได้เลขตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับเพิ่ม เพิ่มให้อีกนะครับเป็นห้าหกนะ ให้ได้เลขสามตัวนะครับนะ ดูไปก่อนนะนะครับดูไปก่อนนะแล้วค่อยดูผลลัพธ์นะว่าจะออก ตรงไม่ตรงนะขยับมาหน่อยนะครับขยับมานี่แล้วนะ ขยับมานี่นะครับ นะมาดูตัวเลขนะครับ งวดนี้ออกอะไรครับงวดนี้ออก สี่หกนะครับออกสี่หก นะกับห้าแปดนะครับ วันนี้ออกสี่หกกับห้าแปดนะครับเข้าตัวไหนนะครับก็จะเข้าทั้ง ทั้งสี่หกนะครับนะ สี่ก็เข้านะครับห้าก็เข้าเนาะอ่ะเข้าบนเข้าล่างนะครับงวดนี้นะ ผ่านนะครับ ถือว่าโอเคนะ นะเป็นของปีพศหกแปดนะวันที่เดียวกันเดือนเดียวกันนะมันก็จะเป็นวันที่สิบหกกันยาปีหกแปดนะเปลี่ยนพศนะครับสิบหกกันยา เปลี่ยนเป็นปีหกแปดนะครับนี่ สิบหกกันยาหกแปดออกสี่หกห้าแปดนะงวดนี้นะ ส่วนงวดต่อมานะครับสิบหกตุลา ทีนี้จะเป็นปีหกแปดนะจะเป็นปีหกแปดนะ เขาออกอะไรครับงวดงวดนี้ออกเจ็ดแปดนะครับ ล่างออกเจ็ดเจ็ดนะครับดูที่เขาเข้าไหมนะครับ เข้าที่เจ็ดที่แปดนะครับเอาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ นี่เห็นไหมครับ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันที่สิบหกตุลามาดูปีหกแปดนะครับออกอะไรครับ งวดนี้จะออกที่เก้าหกกับหกหนึ่งนะครับเก้าหกและหกหนึ่งนะ ดูที่มีเลขอะไรมั่งก็จะมีเลขหกนะครับเข้าที่เก้าหกเข้าที่หกหนึ่งอ้าวทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นะวิธีดูดูแบบนี้ง่ายๆนะครับ ดูงวดต่อมานะครับออกอะไรออกเก้าแปดนะครับแล้วก็ แปดเจ็ดนะครับ นะ มีเลขอะไรครับมีเลขแปดนะครับอ่าเข้าที่เก้าแปดเข้าที่แปดเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับวิธีคิดคิดแบบนี้แล้วก็ดูแบบนี้นะครับดูงวดต่อมานะครับ ไอ้นี้ออกสี่ห้านะครับงวดนี้นะแล้วก็ล่างออกสามเจ็ดนะครับนะ ดูสิสี่ห้าเอามีเลยครับสี่ห้า สามมีไหมอ่ามีสามเจ็ดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนะ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันที่สิบหกพย หกแปดนะงวดนี้นะนะ นะอันนี้ช่องหกแปดอันนี้ช่องสถิติปีหกเจ็ดนะ เอามาดูงวดต่อมานะครับออกเลขอะไรออกห้าสองนะครับกับสองกับสองสองนะ อันนี้ออกห้าสองกับสองสองนะครับ ดูมีเลขอะไรครับมีเลขห้านะครับเข้าที่ห้าสองนะ ส่วนล่างไม่เข้านะครับงวดนี้ไม่เข้าเลยอันนี้ล่างไม่เข้านะ เข้าที่ อ่าที่ห้าสองนะครับเข้าที่ห้าสองเลยอันนี้เข้าทั้งสองนะเข้าทั้งสองนะครับนี่ นะ นะตัวนี้สองสองไม่เข้านะสองสองไม่เข้านะครับเข้าที่ห้าสองบนนะครับ มาดูงวดต่อมานะครับออกเลขอะไรหลังจาก ห้าสองแล้วก็จะมาที่เก้าห้านะ ออกเก้าห้านะครับแล้วก็มาออกห้า ห้าสองนะ อันนี้เป็นงวดของสิบหกธันวานะครับปีหกแปดนะมีห้าไหมนะครับมีนะครับเอาเข้าเก้าห้านะครับ แล้วมาเข้าที่เก้าสองเอาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับนะเห็นไหมนะครับ จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้แหละนะครับนะ สังเกตแล้วนะครับสังเกตแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะเอาไปเล่นทั้งบนทั้งล่างได้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนี่ยเข้าเลยนะครับบนเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างเข้าบนเข้าล่าง เข้าบนเข้าล่างอันนี้เข้าบนนะครับ เนี่ย บนล่างบนล่างมาตลอดเลยโดยเฉพาะบนนี่ไม่พลาดเลยนะครับไม่พลาดเลย แต่ตัวเลขที่เป็นเลขเด่นมันมีแค่สามตัวนะครับ เนี่ยนะอ่า ใส่สีนะครับเพิ่มสีตีไข่นะครับ จะได้ดูแล้วสดใสสดชื่นนะครับ อ่าสดชื่นสดใสสดใสสดชื่น <laughs> นะได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้มาดู อันนี้จะเป็นของงวดวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้รอผลนะครับรอผลนะ รอผลวันที่ วันที่สองนะครับอันนี้รอผลวันที่สองนะ สองนะครับมคนะ ปีหกเก้านะอันนี้รอผลนะครับมีหนึ่งสองสามนะครับ นะ ถ้าใครจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้ติดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามไว้นะครับติดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามไว้นะครับนะ ก็เพื่อจะได้มีโอกาสถูกรางวัลกับ ชาวบ้านเขานะครับตามสูตรนี้นะถ้ามาตามสูตรนี้นะครับ อ่ามันมีก็มันก็จะมีเลขดังนะครับที่ผมให้ไปนะครับใครรู้บ้างแล้วนะ ใครรู้บ้างแล้วนะครับถ้าไม่รู้ก็ไปดูสถิติเก่านะนะครับ งวดนี้นะครับมันมีเลขที่ผมให้นะครับที่ไม่เคยหลุดเลยคือเลขห้านะนะ อ่ะ นะครับเลขห้าที่ให้ไว้นะครับแล้วก็มี แล้วก็มีเลขสามนะครับ ก็มีเลขสามนะที่ให้ไว้นะครับนะ แล้วก็มีอีก อ่า อันนี้อันนี้เน้นล่างนะครับสองตัวนี้เน้นล่างนะอันนี้เน้นล่างนะ อันนี้เน้นล่างส่วนบนนะครับผมจะเน้นไปที่เจ็ด และสองนะครับนะ อันนี้คือผมจะมาเทียบสูตรให้ดูนะครับสมมุติว่า ล่างใช่ไหมนะครับ ถ้าล่างนะถ้ามาล่างนะแล้วก็จับที่ห้าใช่ไหมครับห้าหนึ่งนะ ห้าสองนะครับ นะห้าสาม นะ ผมจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามหนึ่งนะครับ สามสองนะครับแล้วก็สามสามนะ นะชุดล่างนะครับนี่คือชุดล่างนะ ถ้าจับบนนะครับถ้าจับบนนะผมก็จะจับที่ นี้นะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ อ่า นะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสามนะนะแล้วก็สองหนึ่งนะครับ สองสองแล้วก็สองสามนะครับ นะครับนี่คือจับบนนะนี่คือจับบนนะครับ ส่วนเลขที่มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะสมมุติว่าสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเขาไม่มาเลยนะครับสมมติว่าผิดพลาดจริงๆนะครับ ผิดพลาดจริงๆก็คือนะครับ นะก็จับชุดนี้เลยนะครับก็จับชุดนี้เนี่ย ชุดพิเศษนะครับอันนี้ชุดพิเศษนะพิเศษ นะครับก็ห้าเจ็ดนะครับ นี่ห้าเจ็ดนะ ห้าสองนะครับ นะห้าเจ็ดห้าสองแล้วก็สามเจ็ดนะครับ นะสามเจ็ดนะครับแล้วก็ สามสองนะครับ นี่คือชุดพิเศษนะครับนะ อันนี้บอลอนะครับบนล่างชุดพิเศษนะ อ่ะเอาดูเอานะครับ นะชุดพิเศษนะ นะถ้ามาล่างก็จะ ล็อกนี้นะครับถ้ามาบนก็จะล็อกนี้นะครับ แต่ถ้าทุกอย่างผิดพลาดมาดูที่ล็อกพิเศษนะครับคือไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือห้าเจ็ดห้าสองสามเจ็ดสามสอง โอเคนะครับคลิปนี้นะฝากไว้แค่นี้ครับผม รู้สึกมันจะเยอะไปแล้วก็แคปไม่ได้นะแคปไม่ได้อ่ะ มันแคปไม่ได้เลยมันเต็มจอนะครับอ่ะเอาดูอย่างนี้ก่อนเอาเอาแคปตรงนี้ก่อนนะครับใครอยากแคปแคปนะครับ นะแล้วก็เลื่อนมาแคปตรงนี้โอเคนะ โอเคนะครับขอให้โชคดีกับสูตรเหล่านี้นะครับสวัสดีครับ